แฟนเก่าเขาเคยเผลอใจคิดถึงคุณบ้างหรือไม่เรามาดูกันนะคะว่าเคยไหมนะคะ ที่เขาเผลอใจคิดถึงคุณ ขึ้นมาใบแรกได้ไพ่คิงดาบ ได้ไพ่9เหรียญ แล้วก็ได้ไพ่5ถ้วยนะคะในความสัมพันธ์คุณและเขานะคะที่ผ่านมาเนี่ย เขาให้ความหวังกับเราไว้มากมายเหลือเกินคุณกับเขามีแผนอนาคตร่วมกันมากมายนะคะวาดฝันถึงชีวิตในวันข้างหน้าร่วมกันเขาทำให้คุณมั่นใจมากเขาทำให้คุณมีความสุขมาก นะคะโดยที่คุณเองคุณไม่เคยเผื่อใจไว้เลยว่าวันหนึ่ง เขาจะบอกกับเราว่าเขาไม่ได้รู้สึกกับเราเหมือนเดิมแล้วเขาหมดใจกับเราแล้วเขาไม่ได้รักเราแล้วนะคะคนที่ทำให้เรามีความสุขมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่มาทำให้เรามีความทุกข์ใจมากที่สุดในวันที่เขามาบอกเราว่าเขาไม่ได้รักเราหรือไม่ได้เหมือนเดิมกับเราแล้วนะคะวันนั้นใจเราแตกสลายเลยเราไม่ได้คิดเราไม่ได้ฝันเราไม่ได้เผื่อใจไว้เลยนะคะว่าวันหนึ่งเขาจะทำร้ายความรู้สึกเราได้มากขนาดนี้ไม่คิดเลยนะคะว่าวันหนึ่งเขาจะทำให้เราเสียใจได้มากขนาดนี้นะคะในวันที่เขาทำให้เรามีความสุขในตอนนั้นเรามีความสุขเหลือเกินนะคะความสุขโดยที่เราไม่คิดนะคะว่าวันหนึ่งเขาจะทำให้เราต้องทุกข์วันหนึ่งเขาจะต้องทำให้เราต้องเสียใจได้มากขนาดนี้นะคะคราวนี้เรามาดูนะว่าแล้วเขาเคยเผลอคิดถึงเราไหม ได้ไพ่3ดาบ ได้ไพ่10ไม้ค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ Justice นะคะ ในวันที่เขา เลือกคนใหม่ของเขาไปแล้วนะคะในวันที่เขาคิดว่าความรักครั้งใหม่ของเขาคนใหม่ของเขาคือความรักที่ดี เขาทุ่มเททุกอย่างให้กับคนใหม่ของเขา นะคะ แต่ในวันนี้เขาตระหนักได้เลยว่าสิ่งที่เขาทุ่มเทสิ่งที่เขาคาดหวัง นะคะความสัมพันธ์ที่เขาให้จนหมดใจ กับคนใหม่ของเขาคนที่เขาคิดว่าใช่กลับกลายเป็นว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์เขาทั้งคู่มีปัญหากันหนักหน่วงมาก นะคะปัญหาต่างๆรุมเร้าเข้ามาค่อนข้างเยอะมากความไม่เข้าใจกันนะคะปัญหาในเรื่องของความไม่ลงตัวกันในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างเลย ซึ่งในตอนนี้เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเผลอใจคิดถึงเราและคิดถึงบ่อยด้วยนะคะสิ่งที่เขาคิดก็คือเขาคิดว่า ถ้าวันนี้เขายังอยู่กับคุณถ้าวันนี้นะคะคนที่อยู่ข้างๆเขาคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเขาคือคุณปัญหาแบบนี้จะไม่เกิด นะคะเรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดความทุกข์ความหนักใจ จะไม่เกิดขึ้นกับเขาเลยนะคะเพราะตอนที่คบกับคุณเนี่ยมีแต่ช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนช่วยกันสร้าง นะคะแต่กับคนใหม่คนนี้ เป็นการที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเขาจมดิ่ง นะคะทำให้ชีวิตเขามีแต่ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายเกินกว่าที่เขาจะรับไหวในตอนนี้ และเช่นกันนะคะในความรู้สึกของเขากับปัญหาที่เขาเจอ นะคะจึงทำให้เขาคิดถึงคุณไม่ใช่ว่าเผลอใจคิดถึงแต่เป็นความคิดถึงที่ตั้งใจที่จะคิดถึง นะคะและเขาก็อดจะเปรียบเทียบไม่ได้ว่าปัญหานี้เรื่องราวต่างๆที่เขาเจออยู่ตอนนี้ ถ้ามีคุณอยู่ด้วยเขาคงไม่ต้องต่อสู้กับปัญหาอย่างเดียวดายแบบนี้และถ้ามีคุณเป็นคนรักอยู่ในวันนี้ปัญหาต่างๆในชีวิตเขาความทุกข์อย่างสาหัสในชีวิตเขาในตอนนี้คงจะไม่เกิดขึ้นกับเขาแน่นอน